สวัสดีพี่น้องปวงชนชาวไทยผู้เชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยทุกท่านครับ ทั้งท่านที่นั่งรับชมการถ่ายทอดสดอยู่หน้าห้างอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวนะครับและพี่น้องที่อยู่ตามจังหวัดต่างๆสถานที่ต่างๆที่รับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางโทรทัศน์และสัญญาณอินเทอร์เน็ตโดยเว็บไซต์มาเร็วสปีดฮอตและเครือข่ายทั้งหลายนะครับ วันนี้พบกันในวันศุกร์ในการแถลงข่าวของกลุ่มปฎิญญาหน้าศาลอีกครั้งหนึ่ง เป็นสัปดาห์ ก่อนหน้าที่คนเสื้อแดงผู้เชื่อมั่นในประชาธิปไตยจะรวมพลังกันในวันที่ห้าเมษายนนะฮะก่อนอื่นก็ขอจะ ขอพูดถึงการเตรียมความพร้อมในวันที่ห้าเมษายนซะก่อนนะครับ ก่อนหน้าที่จะการเคลื่อนไหวในวันนั้นก็เข้าใจว่าคณะกรรมการนปชโดยการนำของท่านประธานคนใหม่ท่านจตุพรพรหมพันธ์ก็ได้กำหนดนัดหมายแกนนำในภาคส่วนต่างๆมาประชุมลับกันแล้วนะครับแต่ในส่วนของพี่น้องที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆนะฮะตอนนี้ผลการประชุมนั้นยังไม่ออกมาแต่ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและหมู่คณะก็เป็นสิ่งที่จะต้องเริ่มต้นตระเตรียมกันได้แล้วเรามีเวลาอีกแค่สัปดาห์เดียวกันเท่านั้นนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องสื่อสารก็คือในวันอาทิตย์นี้ในวันอาทิตย์ที่สามสิบนะครับเมษายนเป็นวันสำคัญของฝ่ายประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยก็คืออยากให้พร้อมเพรียงกันไปเลือกตั้ง สมาชิกวุฒิสภานะครับถึงแม้ว่าการแก้ไข รัฐธรรมนูญว่าด้วยที่มาของสมาชิกวุฒิสภาในสมัยประชุม ของสภาที่ผ่านมาก่อนหน้าที่จะมีอันยุบลงไปนั้นไม่สามารถลุล่วงเรายังเหลืออำนาจที่จะมาจากประชาชนได้เท่าใดก็อยากจะให้พี่น้องปวงชนชาวไทยจงรักษาไว้ให้ได้ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับครับวันนี้พบกันก็มีเรื่องที่อยากมาเรียนกับพี่น้องที่เป็นเรื่องเฉพาะหน้าเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี้นะครับ พี่น้องผู้เชื่อมั่นในประชาธิปไตยก็ได้รับทราบแล้วนะครับว่าในสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่องค์กรอิสระนะฮะซึ่งแน่นอนครับเป็นอิสระจากประชาชนแต่ดูเหมือนจะเป็นแนวร่วมที่จงรักภักดีกับฝ่ายอำมาตย์เป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะลงดาบฟาดฟันตัวแทนของปวงชนชาวไทยที่มาจากการเลือกตั้ง นะฮะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น องค์กรอย่างตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ได้สังหารหมู่ประชาชนไปถึง ยี่สิบ ล้านคน ที่ออกมาใช้สิทธิ์เสียงหย่อนบัตรลงคะแนนเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยการสร้างความคลุมเครือกังขา ว่าการเลือกตั้งเมื่อสองกุมภานั้นเป็นอันโมฆะหรือไม่ แต่สิ่งที่เขาได้ชี้แจงหลังสุดเมื่อคืนนี้บอกว่าเป็นการกระทำที่ขัดกับรัฐธรรมนูญนะฮะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบ ล้านเสียงที่ถูกสังหารไปเป็นปริมาณมากกว่าประชาชนในประเทศกัมพูเชียเมื่อสมัยสงครามกลางเมืองซะอีก เพราะฉะนั้นตอนนี้ประเทศไทยยังไม่ถึงกับเลือดตกยางออกในปริมาณมากมายมหาศาลเหมือนกับเพื่อนบ้าน แต่ชีวิตจิตวิญญาณ ของประชาชนในฐานะ คนในสังคมประชาธิปไตยก็ได้ถูกสังหารไปแล้วนะครับ แต่การสังหารนี้ เรา จะยอมรับหรือไม่ ประชาชนที่ยังมีลมหายใจและออกมาเลือกตั้งในวันนั้น ก็จะต้องถามตัวเองและกำหนดบทบาทหน้าที่ว่าเราจะมีวิธีอะไรที่จะเรียกฟื้นคืนชีวิต ในการใช้สิทธิ์ในวันที่สองกุมภาพันธ์กลับคืนมาให้จงได้นะครับ หากมองสถานการณ์บ้านเมืองนะฮะเอามาประกอบส่วนร่วมกัน ระหว่างความบันเทิง ของกลุ่มดาราต่างๆของผู้จัดละครต่างๆซึ่งในวันนี้ไปสุมหัวอยู่กับกลุ่มกบฏกบสเป็นส่วนใหญ่ มาประกอบกับสถานการณ์ที่เป็นจริงทางบ้านเมืองก็คงจะได้ประโยคที่ว่า สามี ตีตราแต่ประชาชนถูกตีตรวนครับพี่น้องในวันนี้ทำไมผมได้พูดประโยคนี้ก็เพราะว่าตอนนี้สังคมไทยมีคนกลุ่มหนึ่งนะฮะเป็นคนส่วนน้อยยังหลงไหลได้ปลื้มอยู่กับโซปโอเปร่า นะฮะที่ฝรั่งเขาใช้คำว่าละครขายสบู่นะฮะหลังข่าวซึ่งภาษาไทยเรียกกันง่ายๆว่าละครน้ำเน่านะฮะกลุ่มคนเหล่านี้วันๆดูแต่ละครน้ำเน่าถึงเวลาก็ไปร่วมกับกลุ่มกบฏกปปส ผู้จัดละครก็ไปเป่านกหวีด นี่คือสถานการณ์ที่เป็นจริงในเสียงส่วนน้อยในขณะที่เสียงส่วนใหญ่มาสนใจในเรื่องหลักการประชาธิปไตยสถานการณ์การถูกกดขี่ข่มเหงที่เป็นตัวจริงอยู่ในเมืองไทยนะฮะแต่คนส่วนนั้นกลับถูกตีตรวนนะครับถูกตีตรวนเพราะอะไรถูกตีตรวนเพราะว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่ปฏิบัติตามพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้ง ไม่ทำให้การเลือกตั้งเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์และการเลือกตั้งที่คงค้างอยู่อีกยี่สิบแปดเขตสำฤทธิ์ผลลุล่วงไปได้โดยง่ายอ้างเหตุผลข้างๆคูๆนะครับว่าการเลือกตั้งถ้าหากจัดเดินหน้าต่อไปก็จะมีแต่ความปั่นป่วนวุ่นวาย แนวร่วมอีกส่วนหนึ่งเราเห็นว่าอำนาจของฝ่ายตุลาการไม่ว่าจะเป็นศาลแพ่งนะฮะที่ออกข้อห้ามไม่ให้คณะผู้ดูแลความสงบภายในประเทศดำเนินการจัดการกับกลุ่มกบฏกปปสนะฮะที่ได้ยกพลไปขัดขวางการเลือกตั้งนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่พวกเราจะต้องเท่าทันนะครับแต่พี่น้องทราบไหมครับว่าเมื่อคืนนี้ในเวลาตีสาม สิ่งที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น และเป็นสิ่งที่เรารอคอยมาถึง สามสี่ เดือนว่าสิ่งนี้น่าจะเกิดขึ้นกับกลุ่มกบฏกปปสที่นำโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณ ก็กลับปรากฏขึ้นที่หน้าสำนักงานปปช เกิดขึ้นกับพี่น้องผู้เดินตามแนวทางประชาธิปไตย ก็คือกลุ่มกวป.ที่ชุมนุมกันอยู่ณที่นั้นเพื่อเรียกร้องให้ปปช.ซึ่งเป็นองค์กรอิสระอีกองค์กรหนึ่งที่ดูหมายมั่นปั้นมือเหลือเกินที่จะไล่สังหารล้างผลาญรัฐบาลที่มาจากเสียงส่วนใหญ่ที่มาจากปวงชนชาวไทยโดยการเลือกตั้ง ด้วยการจะพิจารณาความผิดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนโยบายการจำนำข้าวและการโยกย้ายอดีตนะฮะอดีตผู้มาดูแลในส่วนของความมั่นคงและสำนักงานข่าวกรองก็คือนายถวิลเปลี่ยนศรีนะครับตีสามเมื่อคืนปรากฏว่าในขณะที่พี่น้องกวป.ได้รวมตัวกันอยู่หน้าปปช.ตามคำสั่งของศาลแพ่ง ที่ได้อนุญาตว่ากลุ่มกบฏกปปส.สามารถกระทำได้ ก็คือชุมนุมรวมตัวกันตามสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ เมื่อคืนนี้ เวลาตีสามได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ถึงสองร้อยคน ได้ไปปิดล้อมผู้ชุมนุมกวป.ที่มีจำนวนอยู่เพียงแค่หนึ่งร้อยคน ใช้อาวุธ แสดงอาวุธ สาดแสงสปอตไลท์เข้าไป แล้วบอกว่าให้ประชาชนทั้งหมดจงอยู่กับที่อย่าขัด ขวางการเข้าจู่โจมของเจ้าหน้าที่ตำรวจ จากนั้นก็มีการ เดินทางเข้าไป ตรวจค้นตามสถานที่ต่างๆเหมือนกับได้ตระเตรียมไว้แล้ว อย่างพร้อมสรรพ พื้นที่ส่วนหนึ่งก็คือพื้นที่บริเวณที่เป็นที่รกร้าง ขึ้นไว้ด้วยป่ากฐิน ก็มีเจ้าหน้าที่เดินตรงไปเลยแล้วก็ตรวจพบอาวุธสงครามจำนวนหนึ่ง โดยเฉพาะเครื่องยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เป็นที่ น่าสงสัยเป็นที่ที่น่าไถ่ถาม นะครับว่าการเข้าจู่โจมครั้งนี้ทำไมจึงมีรูปแบบลักษณะการดำเนินการที่เหมือนตระเตรียมนัดหมายกันไว้อย่างแม่นยำและคล่องตัว อีกส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นที่น่าเคลือบแคลงสงสัย บทบาทความสัมพันธ์ระหว่างคนเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งเราเรียกพวกท่านอย่างเต็มปากเต็มคำว่าผู้พิทักษ์ระบอบประชาธิปไตย เพราะท่านทำให้พวกเราเห็นว่าชุดควบคุมฝูงชนชุดต่างๆที่เดินทางมาจากทุกจังหวัดในประเทศไทย ได้พลีกายอุทิศชีวิต ยืนหยัดจิตวิญญาณเพื่อปกป้องการเลือกตั้ง เพื่อปกป้องประชาชนและครรลองประชาธิปไตยจากเงื้อมมือของกลุ่มกบฏกปปส คนเสื้อแดงจำนวนหนึ่ง ได้ทุ่มเททุนทรัพย์ทั้งส่วนตัวและส่วนที่รวบรวมเรี่ยไรกันมา เลี้ยงดู ให้กำลังใจให้กำลังกาย กับเจ้าหน้าที่ที่มาร่วมประกอบส่วนสำคัญกับปวงชนชาวไทยในการที่จะทำให้ประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์ แต่ปรากฏการณ์ที่เราคาดหวังว่าจะเห็นว่าพวกท่าน ไม่ว่าในนามของสรส หรือสอรสในปัจจุบัน ควรกระทำกับกลุ่มกบฏกปปสที่นำโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณ ถึงสี่เดือนที่ผ่านมา กลับไม่มีการปฏิบัติการเช่นนั้นเกิดขึ้น แต่ปฏิบัติการเช่นนั้นกลับเกิดขึ้นกับคนที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยและมีทัศนะต่างกับกลุ่มกบฏกปปส เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เคลือบแคลงสงสัย ของประชาชน ต่อบทบาทหน้าที่ของพวกท่าน และพี่น้องครับ ยังไงก็แล้วแต่ในเวลานี้ก็ต้องขอส่งกำลังใจไปให้กลุ่มกปป.ที่ยังยืนหยัดยืนยันที่จะพิทักษ์รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งและเสียงส่วนใหญ่ของปวงชนชาวไทยด้วยการปฏิบัติตามคำสั่งศาลแพ่ง ปิดล้อม สำนักงานปปช.อยู่เรียกร้องให้ปปช.ซึ่งไม่รับการแต่งตั้งตามรัฐธรรมนูญ และถูกต้องตามกฎหมายมารับทราบความผิด และเรียกร้องให้กระบวนการทำงานของปปช.จงเรียงลำดับก่อนหลังตามเรื่องราวที่ได้รับการร้องเรียน ไม่ใช่แสดงออกอย่างชัดแจ้งในปัจจุบันนี้ว่ารับลูกมาจากกลุ่มกบฏกลุ่มที่พยายามขัดขวางการเลือกตั้ง นี่คือสิ่งที่กลุ่มปริยนาสารยืนหยัดยืนยันที่จะยืนอยู่เคียงข้างกปเหมือนกับพี่น้องฝ่ายประชาธิปไตยใช่ไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นมีแต่ฝ่ายประชาชน มีแต่ฝ่ายประชาธิปไตย เราจึงจะยืนและเดินหน้าไปร่วมกัน และเราขอเรียกร้องเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าพนักงานผู้รับผิดชอบความมั่นคงภายใน ตามพรบความมั่นคง ภารกิจที่ผ่านมาประชาชนประกอบส่วนสำคัญร่วมกันกับท่าน และยืนยันว่าจะเดินหน้าประเทศนี้ให้เป็นประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นขอให้พวกท่านทบทวนท่าทีว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีต่อกัน หรือเราจะเคลือบแคลงระแวงสงสัยกันต่อไปครับ ครับ และในส่วนต่อไปนี้ ดอกเตอร์สุดารังกุพันธ์หรืออาจารย์หวานนะครับ ก็คงจะมาชี้แจงนะฮะในเรื่องของกิจกรรมของกลุ่มปริยานสารตลอดทั้งการเคลื่อนไหวแจ้งความเอาผิด ไม่ว่าจะเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและกกต.ที่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ตามที่ตัวเองพึงกระทำครับ ขอเชิญอาจารย์หวานครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะคุณไม่หนึ่งแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องผู้เชื่อมั่นประชาธิปไตยทุกท่านนะคะก็มีหลายเรื่องนะคะที่จะต้องพูดคุยก็ขอต่อเนื่องกับประเด็นของคุณไม่หนึ่งนะคะว่าการเข้าไปจับกลุ่มอย่างอุกอาจนะคะของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกับพี่น้องกลุ่มกวปนะคะเราก็ถูกกระทำเช่นนี้มาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะมีพี่น้องประชาชนถูกจับกุมคุมขัง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด คนทั้งหมดนี้นะคะส่วนหนึ่งโดยเจ้าหน้าที่ทหารแต่ส่วนใหญ่ก็ถูกจับกุมโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสิ้นรวมทั้งถูกตั้งข้อกล่าวหาร้ายแรงนะคะรวมทั้งเข้าไปจับกุมบุกเข้าไปจับกุมนะคะหรือว่ามีการล่อลวงพี่น้องของเรานะคะทำให้เป็นนักโทษการเมืองมาจนถึงทุกวันนี้ยังถูกจองจำอยู่มากมายสิ่งเหล่านี้เราเคยเรียกร้องให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นนะคะออกมาพูดความจริงว่าสิ่งที่ท่านได้กระทำไปนั้นนะคะได้ถูกผู้ใดนะคะบังคับให้ท่านได้กระทำที่เป็นการจองจำนะคะจับกลุ่มโดยไม่เป็นธรรมนะคะมีการใส่ร้ายกับประชาชนหรือไม่นะคะแล้ววันนี้นะคะเราจะต้องมาเจอกับเหตุการณ์เช่นนี้อีกในเป็นการสองมาตรฐานตลอด สามสี่ เดือนที่ผ่านมานะคะเราจะต้องเข้าสู่เผชิญภาวะของการถูกคุกคามโดยการรัฐประหารเพราะกลุ่มกบฏกปปสที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถที่จะจัดการนะคะดำเนินคดีกับพวกเขาเหล่านั้นได้แล้วเมื่อคนเสื้อแดงจะต้องลุกขึ้นมาปกป้องประเทศนะคะจากการรัฐประหารอีกครั้งหนึ่งกลับถูกจับกุมอย่างง่ายดายเหลือเกินนะคะอันนี้ก็เป็นความเจ็บปวดของพวกเราฝ่ายประชาธิปไตยจริงๆนะคะเราไม่อยากเห็นอะไรที่เกิดขึ้นซ้ำรอยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะเพราะพี่น้องของเรานะคะกำลังที่จะต่อสู้กับคดีนะคะกว่าที่จะหลุดพ้นมาแต่ละคดีนั้นช่างยากเย็นเหลือเกินนะคะขอไล่ไปเลยนะคะสำหรับขอแสดงความยินดีนะคะกับคุณสุรภักดิ์ภูชัยแสงนะคะซึ่งขณะนี้ได้ต่อสู้กับคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ศาลนั้นยกฟ้องในชั้นต้นนะคะแล้วอัยการก็มาอุทธรณ์นะคะให้พิจารณาใหม่นะคะล่าสุดศาลอุทธรณ์ก็ได้มีคำสั่งนะคะยืนตามศาลชั้นต้นยกฟ้องสุรภักดิ์เป็นผู้บริสุทธิ์ค่ะ สำหรับกรณีนี้ก็ขอชื่นชมนะคะท่านผู้พิพากษาท่านนี้ซึ่งท่านได้กล่าวเอาไว้อย่างสำคัญยิ่งและขอให้เป็นบรรทัดฐานนี้ตลอดไปนะคะเพราะการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยต้องมีการวิพากษ์วิจารณ์นะคะขอให้ท่านผู้พิพากษาทุกท่านนะได้ทำตามผู้พิพากษาท่านนี้นะคะที่ท่านได้ออกมายืนยันนะคะว่าการบังคับใช้กฎหมายของเจ้าพนักงานต้องมีความระมัดระวังอย่างยิ่ง หลักนิติรัฐจำเป็นต้องได้รับการเคารพจะลงโทษจำเลยได้ก็ต่อเมื่อได้รับการพิสูจน์อย่างสิ้นสงสัยว่าได้กระทำความผิดพฤติการและข้อเท็จจริงที่โจทก์ได้นำเสนอนั้นนะคะแม้จำเลยมีทัศนคติแตกต่างไปจากกลุ่มการเมืองอื่นที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีอย่างชัดแจ้งก็ไม่อาจอนุมานโดยเหมารวมได้ว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้องนะคะขอให้เป็นบรรทัดฐานเช่นนี้นะคะว่าหากผู้พิพากษาท่านใดไม่สามารถนะคะไม่ว่าจะเป็นอัยการนำสืบต่างๆไม่สามารถที่จะเอาผิดได้อย่างสิ้นสงสัยนะคะต้องยกประโยชน์ให้กับจำเลยนะคะอย่างน้อยที่สุดนะคะก็เป็นผู้บริสุทธิ์นะคะถึงแม้ว่าโอกาสที่จะได้รับการชดเชยเยียวยาสุรภักดิ์นั้นถูกจองจำอย่างไม่เป็นธรรมนะคะทั้งที่เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ยื่นประกันตัวแต่ละครั้งนั้นก็ด้วยเงินจำนวนมากไม่เคยได้รับการประกันตัวถูกขังฟรีหนึ่งปีสองเดือนนะคะโอกาสที่จะได้รับการเยียวยาก็มีน้อยมากนะคะเพราะฉะนั้นอย่าได้ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอีกเลยนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับน้องชายของพวกเรานะคะสุรภักดิ์ภูชัยแสงด้วยค่ะนะคะ แต่นะคะพี่น้องคะข่าวที่น่ายินดีอีกข่าวหนึ่งก็คือพี่น้องของเราที่จังหวัดเชียงรายนะคะเสื้อแดงเชียงรายทั้งห้าท่านนะคะที่ได้พ้นมลทินแล้วเช่นกันต่อสู้กับคดีผิดพรกฉุกเฉินนะคะศาลได้ยกฟ้องเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันค่ะ นะคะก็เป็นการต่อสู้ที่ยาวนานจริงๆนะคะ ค่ะแต่พี่น้องของเราที่อยู่ในเรือนจำขณะนี้ก็ยังถูกจองจำอย่างไม่เป็นธรรมวันนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งปีจองจำเอกชัยหงส์กังวานนะคะเพื่อนของเราซึ่งพี่น้องคงจะจำได้เขาก็เป็นผู้สื่อข่าวที่คอยช่วยทำงานให้กับทางกลุ่มแกนนำนปชด้วยนะคะ เอกชัยนั้นนะคะถูกกล่าวหาในข้อกล่าวหานะคะที่ว่าเขาได้ไป ขายซีดีเป็นสารคดีของ เอ บี ซี นะคะซึ่งเป็นสำนักข่าวของทางออสเตรเลียเป็นการทำสารคดีที่มีการพูดถึงหลายประเด็นในสังคมและการเมืองไทยนะคะรวมถึง ประเด็นเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ด้วยแต่ก็เป็นสารคดีนะคะรวมทั้งนะคะเขาได้มีการถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้จำหน่ายเอกสารวิกิลีกส์นะคะ ทั้งหมดนี้เขาก็ได้ยืนยันว่าเขาเป็นผู้จำหน่ายสิ่งเหล่านี้จริงด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์นะคะเห็นว่าเป็นเอกสารที่เป็นสารคดีแต่กลับถูกตัดสินว่ามีความผิดนะคะถูกจำคุกสามปีสี่เดือนนะคะแล้วก็ไม่ได้รับการประกันตัวแม้ว่าจะยังต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์นะคะวันนี้ครบหนึ่งปีการจองจำเอกชัยกลุ่มยี่สิบสี่มิถุนาประชาธิปไตยได้จัดกิจกรรมไปเยี่ยมเอกชัยนะคะเมื่อเช้านี้นะคะ ก็ขอให้พี่น้องนะคะอย่าได้ ทอดทิ้งนะคะเพื่อนของเราที่ยังต่อสู้อยู่ในเรือนจำที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมีทั้งหมดสามท่านนะคะแล้วก็ที่ทัณฑสถานหญิงหนึ่งนี่คือกรณีหนึ่งหนึ่งสองทั้งสิ้นรวมทั้งแม่แดงโคราชนะคะที่อยู่ที่เรือนจำกลางนครราชสีมาทั้งหมดก็มีห้าท่านที่ยังต่อสู้กับคดีหนึ่งหนึ่งสอง และก็ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพยี่สิบสามท่านที่เรือนจำทหารนครปฐมอีกหนึ่งท่านนะคะก็ขอให้พวกเราหมั่นคอยดูแลเพื่อนของเรานะคะเพื่อเป็นการยืนยันว่าทุกคนที่ออกมาต่อสู้นะคะต่อต้านการรัฐประหารนั้นมีความชอบธรรมพวกเขาคือผู้บริสุทธิ์พวกเขาคือวีรบุรุษวีรสตรีที่ต้องได้รับการยกย่องมากกว่าถูกจองจำให้สูญเสียอิสรภาพนะคะการไปเยี่ยมของพวกเราเป็นการต่อสู้เช่นเดียวกันเป็นการยืนยันค่ะและไม่ว่าจะมีพี่น้องของเราในการต่อสู้ในขณะนี้นะคะจะต้องถูกดำเนินคดีอย่างไม่เป็นธรรมอีกสักเท่าไหร่เพราะว่ากระบวนการอายุติธรรมไทยนั้นนะคะมันฝังรากลึกมากมายเหลือเกินนะคะเรายังหวังไม่ได้จากใครเลยนะคะต้องพึ่งพาตนเองพึ่งพาพวกพวกเรากันเองนี่แหละค่ะนะคะพี่น้องทราบใครทราบว่าพี่น้องของเรานะคะถูกดำเนินคดีอะไรก็ไปเยี่ยมกันนะคะส่งข่าวถึงกันช่วยกันดูแลไม่ทอดทิ้งกันนะคะสำคัญที่สุดนะคะ แล้วก็พี่น้องคะวันที่สามสิบเมษายนนี้ค่ะก็จะ ถึงอีกโอกาสหนึ่งที่เราก็ไม่อยากจะต้องมาพูดถึงมันนะคะแต่มันก็จำเป็นเหลือเกินนั่นก็คือสามสิบเมษายนจะครบสามปีจองจำสมยศพฤกษาเกษมสุข สามปีแล้วนะคะที่เขาต้องอยู่ในเรือนจำโดยที่ไม่มีความผิดไม่มีกฎหมายที่มาเอาผิดกับการกระทำที่ถูกกล่าวหาแต่อย่างใดนะคะแต่ก็ถูกจองจำมาเป็นเวลาสามปีไม่เคยได้รับการประกันตัวเลยนะคะไม่น่าเชื่อนะคะว่ามันเวลาผ่านมานานขนาดนี้นะคะเสื้อที่ดิฉันใส่อยู่นะคะก็เป็นเสื้อที่กลุ่มยี่สิบสี่มิถุนาประชาธิปไตยนะคะจัดทำขึ้นเพื่อเป็นการรณรงค์และก็ระดมทุนช่วยเหลือนักโทษการเมืองนะคะซึ่งก็ขอเชิญชวนให้พี่น้องนั้นไปซื้อกันนะคะแล้วก็ใส่ไปเยี่ยมคุณสมยศวันที่สามสิบเมษายนซึ่งจะมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะพี่น้องก็เชิญชวนให้ติดต่อคุณลูกตาลนะคะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง สาม สอง นะคะอีกครั้งนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ ศู นย์ เจ็ดสองสามสอง นะคะช่วยกันซื้อเสื้อสมยศใส่เสื้อสมยศนะคะจากวันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะจนถึงวันที่สามสิบเมษายนรณรงค์ปล่อยตัวนักโทษการเมืองค่ะ นะคะแล้วก็วันนี้ขอเชิญชวนพี่น้องนะคะ ไปช่วยเป็นกำลังใจนะคะไปร่วมกันนะคะรณรงค์กับ เยาวชนคนหนุ่มสาวของเราจัดกิจกรรมที่หน้าศาลอาญารัชดานะคะกิจกรรมสาดแสงส่องศาลส่องความอายุติธรรมให้โลกเห็นนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมที่ จัด ขึ้นนะคะโดยนักศึกษาหลายมหาวิทยาลัยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแกนหลักนั้นก็มีหลายมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะกลุ่มธรรมศาสตร์เสรีเพื่อประชาธิปไตยหรือ แอล แอล ที ดี นะคะกิจกรรมนี้เริ่มต้นเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะมีการอ่านบทกลอนแล้วก็เวลาทุ่มครึ่งจะมีการแสดงความรู้สึกในใจเกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ในเวลาสองทุ่มค่ะจะมีการแสดงละครปีศาจตราชูนะคะโดย B Floor Theater นะคะและสองทุ่มสี่สิบห้าร่วมกันสาดแสงส่องศาลนะคะโดยให้พี่น้องนะคะช่วยกันแต่งชุดสีดำนะคะแล้วก็พกไฟฉายหรือโทรศัพท์ที่มีไฟฉายก็ตามนะคะอะไรก็ตามที่สาดมีแสงออกมานะคะช่วยกันส่องเข้าไปที่อาคาร ศาลอาญารัชดานะคะขอเชิญชวนพี่น้องนะคะในภาวะอย่างนี้ก็เข้าใจว่ายังมีบังเกอร์ทหารที่คอยคุกคามพี่น้องประชาชนอยู่บนถนนรัชดาด้วยนะคะนักศึกษาก็ได้ไปทำกิจกรรมที่หน้าศาลอาญาอย่างกล้าหาญมาหลายครั้งแล้วนะคะครั้งนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ขอให้พี่น้องมวลชนคนเสื้อแดงค่ะนะคะเป็นกำลังให้กับนักศึกษาด้วยนะคะไปช่วยกันนะคะก็เป็นที่น่าเสียดายเราปฏิญญาหน้าศาลนั้นติดภารกิจนะคะที่ได้นัดหมายไว้ล่วงหน้านั่นก็คือจัดรายการของทางเอเชียอัปเดตนะคะซึ่งก็เลยทำให้ไม่สามารถจะไปช่วยได้นะคะแต่ว่าทีมงานของปฏิญญาหน้าศาลหลายท่านก็ไปช่วยร่วมเป็นกำลังสำคัญนะคะให้กับกิจกรรมนี้ด้วยค่ะนะคะพี่น้องวันพรุ่งนี้เช่นเคยนะคะพบกันที่เรือนจำชั่วคราวหลักสี่นะคะในบริเวณเดียวกันกับสโมสรตำรวจที่เวลาพี่น้องไปนำอาหารไปมอบให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่าลืมแวะเลยเข้าไปนะคะพูดคุยกับเพื่อนของเรานักสู้ที่เรือนจำหลักสี่ค่ะนะคะและ อีกประเด็นหนึ่งนะคะขอให้กำลังใจกับคุณเอกอัฐากรนะคะคุณเอก Respect My Vote นะคะหลายๆคนก็คงได้แรงบันดาลใจจากท่านนะคะที่ยืนยันและทำให้เรามีการเลือกตั้งสองกุมภานั่นคือต้นกำเนิดของแรงบันดาลใจนะคะของการเคลื่อนไหวในครั้งนี้เมื่อเช้านี้นะคะคุณเอกได้ไป ชูป้าย We are the people นะคะและก็ยืนยันว่า นะคะต้องการให้พรรคประชาธิปัตย์นั้นนะคะปฏิรูปตัวเองก่อนจะประคิดปฏิรูปประเทศไทยถือว่าเป็นการกระทำที่กล้าหาญอย่างยิ่งค่ะนะคะและในการกระทำนั้นนะคะก็ปรากฏว่าได้ถูกนายบุญยอดสุขถิ่นไทยนะคะเข้ามากลุ่มรุมนะคะเป่านกหวีดและทำให้เกิดการชุลมุนมีการทำร้ายคุณเอกนะคะจนแว่นตาของท่านที่ใส่อยู่ประจำนั้นถึงหลุดกระเด็นก็คงจะนึกออกนะคะว่าทำร้ายท่านขนาดไหนนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับคุณเอกนะคะที่ต่อสู้อย่างกล้าหาญจริงๆการไปชูป้ายให้พรรคประชาธิปัตย์ปฏิรูปตัวเองก่อนมาเรียกร้องการปฏิรูปประเทศถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ นะคะและขอชื่นชมนะคะทุกๆกลุ่มที่กำลังเคลื่อนไหวในทุกแนวทางในขณะนี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่ได้ริเริ่มการนัดหมายไปแจ้งความนะคะทั่วราชอาณาจักรนะคะไปแจ้งความพร้อมกันในวันที่หนึ่งเมษายนนะคะก็เป็นการนัดหมายขึ้นมานะคะโดยกลุ่มผู้รักประชาธิปไตยเชื่อมั่นประชาธิปไตยนะคะกลุ่มปฏิญญาหน้าศาลเห็นด้วยกับกิจกรรมนี้นะคะเราก็จะร่วมด้วยนะคะโดยพวกเรากลุ่มปฏิญญาหน้าศาลจะไปที่ สถานีตำรวจโชคชัยนะคะนั่นคือปากซอยโชคชัยสี่นะคะนัดหมายกันนะคะพี่น้อง สิบเอ็ดโมงเช้านะคะไปแจ้งความกับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะคะที่กระทำการมิชอบต่อประชาธิปไตยต่อประชาชนค่ะนะคะ อย่าลืมนะคะ สิบเอ็ดโมงวันที่หนึ่งเมษายนพบกันที่สน.โชคชัยนะคะกับกลุ่มปฏิญญาหน้าศาลขอเชิญชวนทุกๆท่านใกล้สน.ไหนไปทุกสน.ไปกันให้เยอะๆนะคะไปแจ้งความดำเนินคดีอาญากับนะคะทุกองค์กรอิสระที่กระทำทำร้ายประชาธิปไตยทำลายประชาชนนะคะค่ะก็คงจะมีเรื่องที่ฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะ
ครับพี่น้องครับพบกับการแถลงข่าวของกลุ่มปริญญาหน้าศาลได้ใหม่ในวันศุกร์หน้านะครับในเวลาเดียวกันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอกราบสวัสดีครับ